ส้มป่อย เจ้า
ไหวก็นี่มึง
มัน
อ้าว ส้มเปื่อน รถมึงสตาร์ทมือบ่เจตีน อ้าวจูแวนเปิดมาคนกรุงเทพ
เนี่ยกู
เป็นไรป่ะครับ
อ้อย อ้อย
ส้มป่อยนี่ดูภูมิใจกับความเป็นภาคเหนือจังเลยนะครับ
ไอ้แวนมันก็ดูดีแต่นะ perfect กุอย่างเปิ้นจะมาชอบมีมากล้ามมักลูกแบบมึงอีก
กูบ่กินละ
วันปู่มาฮับกูไปกินลาบบ้านมึงได้ก่อ
พี่ก็ชอบที่ส้มป่อยเป็นส้มป่อยแบบเนี้ย มันก็น่ารักดีออก
คนเมือง กับคนกรุงเทพเนาะ
มึงกูกลัวให้เขาบ่เอากูอ่ะ
ถ้ากูจีบมึง มึงจะเป็นแฟนกูก่อ
ถ้ามึงไม่ได้หูสึกอย่างกะหาแต่มึงจะไปอู้จะอี้ได้ก่อ
เฮาบ่เคยฮู้คนที่สำคัญมันมีค่าหมอกใด เฮาบ่เคยฮู้วันที่สวยงามมันมีค่าต่อใด บ่เคยฮู้เวลาที่เฮามีกัน นั้นดีหมอกใด บ่เคยฮู้ว่าความคิดถึงมันทรมาน ต่อใด บ่เคย บ่เคยจะลื
ใครจะห้ามมึงอย่างกูวะ
ม
ก็ไม่ยิงแบบมึงเนี่ยน่าฮักที่สุดแล้ว